สวัสดีค่ะ มาแล้ว
ขอบคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ ขอ
เป็นหยังลูก เป็นหยัง รองเท้ามันหัดแต่
ไปเลย
เรียบร้อยค่ะคุณแม่ ขออนุญาตให้คนต่อไปนะคะ
แม่ แล้วรอใคร
โอ้ย อีแม่
แม่เราหายเลย
อ่ะ ลบ ลบ ลบ
รบกวนต่อคิวด้วยนะคะ ต่อคิวนะคะ ได้ถ่ายรูปทุกคนค่ะ
พี่คะ เขาต่อคิวอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่อย่าเพิ่งนะคะ ได้ค่ะ แม่รอก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอแก้ระบบไฟเสร็จก็ขึ้นเลยค่ะ
ต่อคิวเลยค่ะ ลุกจะได้สวยๆ ลุกจะได้สวยๆ
ไม่เบียดนะคะ ไม่เบียด
ไม่ได้เจอหน้าหลายวัน
เดี๋ยวหนูบอกมาใช้เวลาให้
ออกกันเดี๋ยวมีท้ายรูปบอกงามเดี๋ยวถามมาออกกัน
คุณพี่ต้องต่อข้างหลังนะคะ
ต่อคิว ต่อคิวเลย
ต่อคิวนะคะ
ได้ถ่ายทุกคน ได้ถ่ายทุกคน
ครับ ขอบคุณมากครับ อย่าเบียดกันนะจ๊ะ อย่าแย่งกันเด้อ เรียบร้อย เดี๋ยวหนูขออนุญาตเป็นถ่ายรูปอย่างเดียวก่อนนะคะ เซ็นเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าคิวยาวนะคะ เดี๋ยวหนูขอแค่ถ่ายรูปให้เพิ่นก่อน เพราะว่าแถวเพิ่นยาว ข้างหลังเพิ่นสิได้ถ่าย
อย่าเพิ่งดันเข้ามาด้วยครับ
อย่าเพิ่งเบียดเข้ามานะคะ ขออนุญาตไม่ออกข้างหลังนะคะ มาข้างหน้านะคะ
จะ
ไปเลยค่ะแม่ ไปเลยค่ะ
เชิญ
ถ้าไม่ต่อคิวมันจะ
สวัสดีครับพี่น้องครับป้าด
นะครับพี่น้องนะครับถ่ายรูปกับน้องนะครับกรุณานะครับพี่น้องเข่าแถวเด้อนะครับเข่าแถวอย่าลุ่มน้องนะครับอันย่านน้องห้อน
ภาพ น่ารักน่ารัก FC กับ น้องอิงครับ
อันไหนก็แม่ ขอบคุณครับ เอานะครับเดี๋ยวพี่น้องถ่ายรูปแล้วประมาณจัก3 ทุ่มนะครับอีหลากะสิได้ขึ้นร้องเพลงสู่พี่น้อง เอาพี่น้องเข่าแถวหลายเนาะ3 ทุ่มบ่ท่านวงไงได้พอ อ่ะนะครับพี่น้องนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องพร้อมสิ ฟังนะครับอีหลานะครับหรือว่ารับชมอีหลาบนเวทีนะครับกะ ไปนั่งเก้าอี้สันตัว ลองแล้วกับจังไทยไม่ก็ได้ตัว พี่น้องที่เข้ามาข้างในครับลงทะเบียนกันหรือยังครับนะครับผู้ละคนอาจจะสงสัยว่าลงทะเบียนยังไงเอาบัตรประชาชนมานำบัวเอาทะเบียนบ้านมานำบัวบ่ต้องครับพี่น้องครับนะครับแค่พี่น้องนะครับย่างไปซื้ออันขนมเท่าแก่น้อยนะครับผู้ละ2 3 4 5ซองนะครับเขาก็สิได้คูปองมานะครับแล้วก็พี่น้องเอาหางคูปองนั้นนะครับไปหย่อนลงในกล่องนะครับ นะครับช่วงนี้นะครับอุ๋งอิงนะครับเพชรบ้านแพงนะครับกับพร้อมสิมอบข้อมูลคุ้มชื่นกับพี่น้องแล้วนะครับแต่ว่าพี่น้องก็ยังอยากถ่ายรูปกับอีหลาอยู่นะครับ
คนเดียวผู้งามแท้ว่าซั่นว่า เฮ้ยเดี๋ยว
ถ่ายรูปนะคะ
สวยสวย beautiful สวย สวยมาก beautiful แปลว่าสวยมาก
คุณแม่ออกด้านหลังนะคะ
เออ เพิ่นชมว่า beautiful สวยหลายอุ๋งอิ๋ง
เมื่อกี้มาหอจมูก
ถ่ายเสร็จแล้วเชิญที่โต๊ะเลยนะจ๊ะ
นะครับ ผู้ใดถ่ายรูปแล้วนะครับอันเรียนเชิญไปนั่งอยู่เก้าอี้ถ่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเราจะได้รู้ว่าใครถ่ายแล้วยังไม่ถ่ายนะครับผู้คุณลองคนถ่ายอยู่3เทื่อผุนกับว่าแล้วอีดาไม่ได้ขึ้นห้างง่ายเด้อป่านนี้ <laughs> นะครับความหักความแพงครับพี่น้องนะครับผู้ใดไปเห็นก็อยากถ่ายรูปน้ำแต่ตัวไปหอดแต่ซื้อมุ้งแรงก็ได้ถามถ่ายเอารูปก็ได้แม่ถ่ายรูปน้ำผมแน่จ้าแต่ผมผู้ใดถ่ายน้ำข่อยเด้อีหลามาหอดลงรถจังได้จังแตกบึนๆไปถ่ายน้ำรถนี่แหละเขาเอิ่นว่าความหักความแพงนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้นะครับเฒ่าแก่น้อยส่วนมวลสิ่งครับนะครับคอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับโอ้ยกระเจียวไปว่าทาโดนโทษดอกก็อยากให้อีหลาร้องเพลงนั่นล่ะ <laughs> ถ่ายรูปนะครับกดพูละเทือเด้อครับกดพูละสามมันโดน อีหลาพอได้ขึ้นห้างง่าย <laughs> ขอเสียงคนอยากเบิ่งอุ๋งอิ๋งหน่อยแล้ว อยากเบิ่งกับเศร้าถ่ายรูป <laughs> เว้ยผมเป็นพระเอกแต่แม่แต่พระเอกก็บ่ได้เปลี่ยนอยู่ไปเป็นตลกแล้วพะนะ สมัครเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมขอสมัครเป็นพระเอกนะครับบอสว่าซั่นลองเบิ่งซะก่อนอ้ายว่าซั่น
นี่ล่าสุดปีล่าสุดได้เป็นพ่อพญา
เห่าท่านที่เลยข่อยเล็กหน่อยในวงอื่นพ่อว่าซั่นมามุ้ยผู้ใดพาเขาเอื่นเราอุ้งอิงแล้วพาหมู่อื่น <laughs> เนี่ยเราไปลูก เหลือนิดเดียวเอา ครับผมตัดหางแถวแค่นี้นะครับรอบต่อไปเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับ ผู้ใดมาต่อรอบนี้เบิร์ดทิศนะครับเบิร์ดเวลานะครับ ผู้ที่เข้ามาข้างในนะครับพี่น้องเชิญลงทะเบียนครับนะครับลงทะเบียนได้นะครับลงทะเบียนกับเฒ่าแก่น้อยเฮาได้นะครับวันนี้เฒ่าแก่น้อยชวนม่วนซิ่ง คอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องมากเมื่อนี้หูบ่ว่าเขาอยู่ร้านนี่ยังนี่101อีหยังก่อวิทไฮเปอร์
ร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ท ไฮเปอร์มาร์ท
ข่อยจำไม่ได้ข่อยก็จำแต่วิทไฮเปอร์นะเอามาใส่กับร้อยเอ็ดไฮเปอร์มา ร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ทวันนี้นะครับวันนี้เฒ่าแก่น้อยเฮานะครับเอาเจ้าก็คือบ่ขึ้นหม้อน้ำข่อยในอันสาวเสือแดงๆ
งานนาปฏิวัติทีนี้ก่อนว่าเอาเข็มกระมนไข่เนาะ
อยากจะว่านำกันแต่ก็บอกค่อยคล่อง
บ่เป็นหยังเดี๋ยวปฏิภาคเฮ็ดเอาดอก
เดี๋ยวพี่เข็มสอนเมา
ได้สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะคะวันนี้อยู่ด้วยกันกับร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ท
ครับผม
แล้วก็นี่เลยค่ะสาหร่ายเถ้าแก่น้อยชวนพามาม่วนซิ่งกับคอนเสิร์ตน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ตัวเห็นบ่ขึ้นมาแล้วก็เว้าเปลี่ยนรวยเห็นบ่ไม่ได้สอนกันอยากได้ของมื้อนี้พี่น้องไปลงทะเบียนเฮ็ดจังได๋ก็ผมเว้าถือบ่ว่าหั่น
ได้ครับ
ก็คือถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากจะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าอยากจะได้เงินรางวัลเงินสดสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งตุ๊กตาน้องเด็กแดนซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอยากจะว่าภาษาอีสานแต่มันก็บ่ค่อยคล่องบ่ค่อยถูกเด้อมันก็ได้แต่โคราชบ้านเองได้แล้วว่ามาไกลถึงร้อยเอ็ดมันจะตกตรงไหนก็ไม่ได้ตกขอนแก่นตกมหาสารคาม
ครับ บ่เป็นหยังเว้าไปเลยเดี๋ยวผมสิแปลให้
ได้ค่ะก็ซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยไปซื้อในร้านร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ทนะคะจะซื้อ2ซอง3ซอง4ซอง2ลัง3ลังได้หมดค่ะแล้วก็เอาใบเสร็จเนี่ยมาลงทะเบียนจะได้เป็นหางบัตรนะคะลุ้นรับรางวัล
ใช่นะครับเนี่ยตู้แอร์ตั้งอยู่นี่ก็ได้เด้พี่น้องเนี่ย
บอ ไม่ถามเจ้าของก่อนเจ้าของก็ให้เอากลับหรอก
เด้อนางเด้อพ่อโจว่าสบายไปฉีดยาเห็นไป
หันไปดูแถวของเรา
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นะครับแต่ว่าสาหร่ายน้อยยังไม่หมด
ยังไม่หมดค่ะ
ความม่วนความสนุกก็ยังไม่หมด
ถูกต้องเพราะว่านี่แค่เริ่มต้น
ใช่
เริ่มต้นก็เหมือนอาบน้ำแล้ว
มันหอนด้วยไฟ
ไฟร้อนแรงนะคะ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้
ครับ
ให้คุณพี่ได้พักสักครู่หนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวทางด้านของวงดนตรีเนี่ยจะต้องมามอบความสุขต่อด้วย
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่โตโยต้าเพิ่นแถม
นะคะ ตบมือให้กับทางด้านของคุณพี่สุดหล่อของเรา คุณพี่ชื่อคน
ไปซื้อหยังก่อน
ชื่อหยังนะ
ณเดชน์ ณเดชน์
เสียง
สวัสดีครับ
คุณเข็มนะ คุณพี่เข็ม เอาปรบมือให้พี่เข็มหน่อยค่ะ ให้พี่เข็มพักสักครู่นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ มอบความสนุกกันตั้งแต่ช่วงแรกเริ่ม เอ้า ใครอยากเจอน้องอุ๋งอิ๋งขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห วันนี้นะคะ ทั้งลูก
เอา เดี๋ยวไปพ้อกันหน้าเวทีครับคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ
คุณพ่อ
มื้อแลงอย่าลืมไปลอยกระทงนำกันครับ อยู่อำเภอเมืองยโสธรครับ บ้านดอนกลางเนาะ
บ้านแพงนะคะ ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมของเราเป็นกิจกรรมออนทัวร์